สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ ส่งงานครับ คันนี้นะครับเป็น Toyota Vios นะครับ ลูกค้าได้เข้ามาทำการอัปเกรดครับ ติดตั้ง projector BI-VOX เก้าจุดหนึ่ง Black Edition นะครับ พร้อมบลาดคลิกสตาร์ทนะครับวงแหวน บี เอ็ม Style นะครับ พ่นโคมดำนะครับ เรามาดูแสงกันนะครับ ไฟดีครับ ครับไฟดีทั้งแหวน บี เอ็ม Style นะครับ ครับครับ สูงครับ projector ทุกตัวนะครับ จากทางร้านเป็น bi-xenon นะครับ สูงต่ำในตัวมาดูแสงหน้ารถนะครับ แสงเข้มๆ cut off คมๆเลยนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ ดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ สูงครับ นี่ครับ ความสว่างนอกและในตัวรถนะครับ สว่างไม่ต่างกันนะครับ ทางร้านมีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานครับ สนใจติดตั้งชิ้นงานดีๆเนียนๆนะครับ ติดต่อได้ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ทุกสาขานะครับ ให้บริการติดตั้งชิ้นงานโดยทีมงานช่างหมีครับ ขอบคุณครับ